Go.
ถั่วงอกทุกคน
Like I think this is
What นี่ก็จะเป็น Hi ไปไหนทุกวันนี้ วันนี้ไปไหน บอกเพื่อนๆเร็ว Today
Today we are going to eat uh, noodles.
Noodle มันก็เป็นร้านเหมือน ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างหนึ่งมั้ง ก็เห็นว่าเปิดแล้วมันน่าสนใจ เออ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่า มันมีอะไรบ้าง วันนี้ทุกคนอากาศแย่มาก ทุกคนดู เอาอาจจะไม่ค่อยเห็น เอาใหม่นะ วันนี้ฝนตกแล้วก็อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วย ตอนนี้น่าจะประมาณ สองสาม องศาหรือไม่ก็ห้าองศา แต่ว่าฝนมันตกมันก็เลยทำให้หนาว ดูดิทุกคนเริ่มใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อที่เป็นคอเต่าแล้วทุกคน เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว ตอนมันมันใกล้จะหน้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มันก็เลยเริ่มที่จะหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนว่าไม่รู้ว่าคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ ก็น่าจะมีหิมะแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่มีทุกคน ตอนนี้มีแต่ฝน ซึ่งมันก็ มันก็หนาวอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหน มันชื่อร้านว่าอะไร เดี๋ยวเอามาให้ดูกันดีกว่าทุกคน Here.
Mm-hmm. Yay, arrived! <laughs>
โอเค ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูว่ามีอะไรกินบ้างข้างใน ไปกัน
Look, Bobby.
What what you say?
I like this design.
Why?
I don't know, look like authentic. <laughs>
บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ หนึ่งสองสาม นี่ทุกคน
Oh, I have chili what you like. I think this.
โอ้ทุกคน เป็นโครงๆแบบนี้ด้วยเป็นไง เก๋มาก
I bring for you.
Oh wow. น่ากินมากทุกคน น่ากินมากทุกคนดู Thank you.
อืม
กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน แต่ว่าเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆแบบสมัยก่อนอะกินหอมมาก โอเค เดี๋ยวจะลองก่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไง
อืมอร่อย
อืมคือกลิ่นมันหอมมากทุกคน ไม่รู้จะอธิบายไงแต่อืมอร่อย
Like Thailand.
เอออร่อยมากทุกคน อืม อร่อย ทุกคนจริงๆไม่ต้องปรุงก็อร่อยมากแล้วนะ แต่ว่าเราชอบแบบเผ็ดๆแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง แต่ว่ารสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ไทยเลยทุกคน อร่อยมาก ให้ดูเส้นทุกคนเส้นมันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นไก่อร่อยมากทุกคน อร่อย อร่อย โอ้ย ดูทุกคนพริกเป็นแบบนี้ ดูอันนี้พริกอ่ะ
Mm. Little bit.
อืม ดูทุกคนน้ำส้มและนี่น้ำปลาอร่อยมาก
Mm.
That's why your color look like spicy than mine.
My color look spicy one.
เออ
Mm-hmm. Thai people come to.
อร่อยอ่ะเออฉันจะซื้ออร่อยไหมเลยถั่วงอกทุกคน ถั่วงอกเส้นเล็กไปนิดนึงแต่ว่า รวมๆแล้วอร่อยมากทุกคน ไม่คิดว่ามันจะอร่อยแบบนี้ด้วย คือคิดว่าแบบมันก็อาจจะเป็นรสชาติแบบ เหมือนของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือรสชาติอร่อยมาก ไม่รู้พูดคำว่าอร่อยกี่ครั้งแล้วแต่อร่อยมากจริงๆอร่อยไหม อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อืม ไข่อร่อยมากทุกคนแบบตุ๋นดีมาก อืมกัดออกไป นุ่มมากทุกคนดู อร่อยมาก
I like this place. <laughs>
อือฮึ อร่อยมาก คือคิดถึงก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ย คือมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบพวก ไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรเงี้ย รสชาติมันแบบ มันถึงเครื่องมากอร่อยมาก They forgot our fork มา But we have to bring from ourselves behind you.
Oh,
โอเคขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ดู เจอกัน ดูทุกคน อร่อยมาก
อร่อยมากๆอืม
กินจนหมด อร่อยมากทุกคน
อืม
โอเค ก็กินเสร็จแล้วทุกคน คือเนี่ยจะบอกว่ามันอร่อยมาก คือมันอร่อยในที่นี้หมายถึงว่ามันอร่อยแบบเกินความคาดหมาย คือไม่คิดว่ามันจะแบบ เออ รสชาติมันจะอร่อยแบบนี้ คิดว่ามันจะแบบจืดๆ เหมือนด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเนาะ เรา เราก็จะกินแบบเหมือนเผ็ดๆนิดนึง หรือว่ารสชาติแบบ ที่มันแบบ เออเขาเรียกว่าไง เหมือนกลมกล่อมอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่า คิดไม่ ไม่คิดว่ารสชาติมันจะเป็นแบบนี้ละกัน เพราะว่า คิดว่าคนที่นี่เขาน่าจะแบบ เออ เวลาทำร้านอาหารอะไรเงี้ย เขาก็จะเอาใจแบบคนที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
Can
แต่คนที่นี่เขาอาจจะชอบรสชาติอะไรแบบนี้ แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้หมายถึงว่า วิดีโอ เอ่อ part ก่อนหน้านี้คือสามารถแบบได้ยินเสียงไหม แต่ว่าอยากจะมาบอกอีกทีนึงว่ามันอร่อยมากทุกคน มันอร่อยถึงขั้นแบบ จะพูดว่าเหมือนของไทยก็ใช่ นั่นพูดอย่างนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าเจ้าของอ่ะเป็นคนไทยไหมหรือว่าเป็นคนที่ไหน แต่ว่าคือรสชาติมันอ่ะอร่อยมาก มันเหมือนเออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเออเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรประมาณเนี้ย รสชาติแบบนั้นเลยทุกคน ทุกที่นั่นที่ที่ไทยมียังไงมีแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าก็อาจจะส่วนผสหมายถึงว่าเรื่องของผักหรืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารสชาติคือแบบอร่อยมาก แล้วก็มีแบบไอ้พวงๆอ่ะทุกคน เออมันทำให้นึกถึงแบบ เออว่าแบบคนไทยหรือเปล่าที่มาเปิด แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเปิด แต่ว่าอยากจะบอกว่า รสชาติอร่อยมาก คือมันไม่รู้สิ บอกไม่ถูกอ่ะ เกินคำบรรยายนานๆทีจะเจอแบบ เออร้านที่รู้สึกว่าไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยทุกร้านนะ แค่ร้านที่ถูกจริตเราละกัน คือมันมันอร่อยมากจริง ๆ แล้วแบบสไตล์หรือว่าการตกแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ย แฟนยังบอกว่าเออมันมันเหมือนแบบที่ไทยเลยเนาะที่ดูเหมือนแบบร้านอาหารบ้านๆที่แบบดูดูไทยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันอร่อยมาก คือภาพรวมๆแล้วคืออร่อยเลยอะแฟนบอกว่าเออนี่เป็นร้านอาหารโปรดร้านหนึ่งเลยนะ ที่แบบรู้สึกว่าชอบแล้วตอนนี้คือแบบถ้าถ้านึกอะไรไม่ออกก็อาจจะมากินที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันโอเคมากทุกคนเขาเขามีแบบเออหม้อหม้อที่เขาเขย่าเขย่าเส้นอะที่มันใส่น้ำซุปหรืออะไรเงี้ยเขามีแบบนั้นเลยทุกคนเขามีตะกร้อเขย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีหมดเลยนะ คือซึ่งมันแบบมันมันดีมากเลยอะเออมันแบบให้ความรู้สึกเหมือนแบบเออ mood ไทยๆที่เราเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะแบบไม่ได้แบบแค่ที่ไทยอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอออาจจะเป็นเวียดนามก็ได้เพราะว่าเวียดนามเขาก็จะมีสไตล์ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวของเขาแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภาพรวมแล้วคืออร่อยเลย โอเค คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้คือมันไม่มีอะไรจะ จะถ่ายแล้วกันแต่ว่า <coughs> วันนี้ก็ถือว่าพามาทัวร์ร้านอาหารที่เป็น เอ่อก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าชื่อชื่อชื่อร้านจริงๆมันคือชื่อร้านว่า Noodle Station เออซึ่งมันมันอร่อยมากๆ โอเค ไว้เท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะไปเรียนแล้วกำลังกลับบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวต้องไปเรียนภาษา โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย